อยู่กับช่องคุณพัก Channel นะครับ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ วันนี้มีแขกรับเชิญด้วยมิสเตอร์ลีลีแจวอน from Korea
안녕하세요.
ครับผม คือวันนี้นะฮะ อย่างที่เห็นแล้วฮะภาพข้างหลังเรากำลังเตรียมตัวที่จะเดินทางนะครับ ไปที่สปปลาวนะครับ หรือที่เวียงจันทน์นะครับ Capital of Laos นั่นเองนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าที่บรรยากาศที่ลาวเป็นยังไงนะทุกคนผมจะเก็บภาพบรรยากาศแล้วก็ร้านอาหารดีๆ มาบอกแล้วกันว่ามาแชร์กันนะฮะว่ามีหลายคนไปรีวิวแล้วนะครับ แต่ว่าผมเองก็ไม่ได้กะไปรีวิว แต่ว่าผมจะไปในแนวที่เป็น local แล้วก็แตกต่างจากยูทูบเบอร์คนอื่นๆ ก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกัน โอเคไหมครับ
โอเค
ตอนนี้ไปอยู่ด่านไทยนะครับ เราจะต้องจ่ายค่าข้ามสะพาน ค่าใช้จ่ายข้ามสะพาน 30 บาท ไปเสร็จด้วยอ้ำ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยนะครับตะเกียหมดไปกี่บาทครับ
หมดไปประมาณ300,000
ค่าธรรมเนียม
กีบ
300,000กีบ
ประมาณ500ครับ
ประมาณ 500 บาทต่อรถข้ามด่าน
ครับผม
ตอนนี้เราอยู่ฝั่งลาวแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ฝั่งลาวครับ
โอเค
ท่านาแล้ง
โอเค
กำลังจะไปที่เวียงจันทร์ครับผม
โอเค แน่นอนครับทุกคนใช่แล้วตอนนี้เราอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์สปปลาวนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมหรือว่าเราจะไปหา destination ใหม่ๆ แปลกๆนะครับ เราต้องมาไหว้พระเอาฤกษ์เอาชัยที่วัดศรีเมืองนะสปปลาวนะครับณที่แห่งนี้คือผมเชื่อเลยว่าทุกคนลองไป search ดูในรีวิวแล้วกันฮะคือในรีวิวอ่ะคนหลายๆคนนะฮะจะมาขอพรที่นี่แล้วก็เอาฤกษ์เอาชัยนะครับ ผมด้วยส่วนหนึ่งที่ผมมาที่นี่ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเคยมาที่นี่แล้วก็ผมเคยขอพรอย่างหนึ่งแล้วประสบความสำเร็จแล้วผมจะมาวันนี้นะครับ ไป ตามไปมูกัน อ่ะก่อนอื่นจะเข้าไปมูนะ ขอบอกกันว่าที่นี่เขามาขอเรื่องโชคลาภและความสำเร็จความปลอดภัยแล้วก็ขอลูกกันนะครับ ส่วนใหญ่นะ ก่อนที่เราจะเข้าไปไหว้นะครับ ที่วัดศรีเมืองนะครับ เราต้องมา เขาเรียกว่าอะไรครับ มาเตรียมเรื่องเขาเรียกว่าขันหมากเบงนะครับ อันนี้ก็ชุดเนี้ย30,000 กีบนะครับ ประมาณ 50 กว่าบาทไทยมั้งครับ นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปมูข้างด้านใน นะครับ อ่ะจากที่บอกไปข้างต้นนะทีนี้จะมาเล่าให้ฟังเรื่องตำนานเจ้าแม่สีเมืองหญิงสาวผู้เสียสละตำนานณที่แห่งนี้นะครับเขาเล่าขานกันมารุ่นสู่รุ่นนะคือเรื่องราวของนางสาวสีเป็นแม่สีเมืองเนาะนี่ครับที่เห็นในรูปนี้นะครับคือแม่สีเมืองเป็นหญิงสาวท้องแก่ผู้สละชีวิตเพื่อเป็นหลักเมืองนะครับในการตั้งเสาหลักเมืองเวียงจันทน์นะครับเขาตัดสินใจ นะฮะเป็นหญิงท้องแก่เลยนะเขาตัดสินใจกระโดดลงไปเธอกระโดดลงไปหลุมเสาหลักเมืองเลยพร้อมกับม้าสีขาวอีกหนึ่งตัวเพื่อขอเป็นผู้อารักขาแผ่นดินเวียงจันทน์นะใครอยากรู้รายละเอียด เพิ่มเติมนะวิกิพีเดียเยอะแยะมากมายเลยแต่ต้องบอกว่าที่นี่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่หนึ่งที่ผมมาสักการะบูชาแล้วก็มาขอพรอยู่บ่อยๆแล้วก็สำเร็จอยู่บ่อยๆถ้าทุกคนลองไปดูนะรีวิวต่างๆแล้วจะเห็นเซเลบริตี้ต่างๆมาขอพรที่นี่เยอะแยะมากมายเลยอ่ะเราก็ขอพรนะครับรดน้ำมนต์กันนิดนึงเป็นไงเกาหลียิ้มแฉ่
สองคนก็ไปไหว้พระเอาฤกษ์เอาชัยเรียบร้อยแล้ว right?
Right.
<laughs> No, right?
Yes.
โอเค แล้วก็หลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าว So we gonna go have lunch, right? So after here
Yeah. Yes.
นะครับ อากาศตอนนี้นะครับที่ลาวโอเคเลยนะฮะอุ่นๆนะครับบรรยากาศดีนะครับทำบุญและสบายใจต่อไปเราจะทำอะไรจะได้ไม่ต้องติดขัด ก่อนที่ทุกคนจะเริ่มทริปที่ลาวผมแนะนำมาวัดศรีเมืองได้เลยครับ ตามรอยผมเข้ามาขอพรกันได้เลยนะฮะ
Go, go, go.
แน่นอนครับมาที่สปปลาวที่เวียงจันทน์นะครับ เราจะพลาดไม่ได้เลยคือร้านประจำของผมนะครับ ก็คือร้าน ข้าวปุ้นนะครับแจ่วขิงนะครับโพนสะอาดนะครับก็จะเป็นข้าวปุ้นแบบที่มา mix นะครับเขาจะเสิร์ฟด้วยน้ำซุปแล้วก็ข้าวปุ้นแล้วมา mix กันนะครับแล้วก็จะมีไฮไลท์เลยที่ขาดไม่ได้ก็คือไก่ย่างอร่อยมากครับทุกคน เดี๋ยวยังไงผมจะปักหมุดให้ทุกคนนะครับไว้ติดตามนะครับไว้ตามมากินได้ลองชิมได้นะครับและที่สำคัญร้านนี้นะครับหลังจากที่เราสั่งอาหารนะครับเขายังมีในเรื่องของพวกส้มตำที่ให้เราตำเองนะครับนอกเหนือจากนั้นเขายังมีขนมหวานนะครับแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะ insert ภาพให้ดูนะครับมีขนมหวานฟรีนะครับไม่ได้คิดตังค์นะครับ
ต้มน้ำร้อนแล้วก็น้ำปลาร้าเป็นนัวน้ำตาลลงกันเลยเจียวขิง
ชูรสน้ำตาล เติมน้ำ
อิ่มแล้วก็ต่อด้วยเรื่องตอนที่ผมเลยครับ
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive.
Man so passionate. Every word I move so descriptive, like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative. You should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I can roast, I can gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, never got anyone's help. Had to do it.